เคนชิโร่ ทาราจิได้คิวป้องแล้ว มีรายงานจากแหล่งข่าวในญี่ปุ่นที่ล่าสุดได้ระบุว่าเคนชิโร่ ทาราจิจะขึ้นป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นไลท์ฟลายเวทของ WBC ในครั้งที่ เก้า กับมาซามิชิ ยาบูกิ ซึ่งปัจจุบันมีสถานะเป็นแชมป์ญี่ปุ่นของรุ่นนี้อยู่ โดยทั้งคู่นั้นจะขึ้นประชันฝีมือกันในวันที่ สิบ กันยายนนี้ที่เมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่น โดยไฟต์นี้ถือเป็นครั้งที่สองติดต่อกันแล้ว ที่ทางเคนชิโร่ต้องขึ้นป้องกันแชมป์กับนักชกชาติเดียวกัน หลังจากที่ไฟต์ก่อนหน้านี้นั้น เขาเพิ่งจะเอาชนะคะแนนเทซึยะฮิสดะไปได้ เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา และถือเป็นครั้งแรกด้วยที่ทางเคนชิโร่ได้ป้องกันแชมป์ในบ้านเกิดของตัวเองอย่างเกียวโต อีกรายละเอียดที่น่าสนใจเกี่ยวกับไฟต์นี้นั้น นั่นก็คือศูนย์กีฬาเกียวโต ซึ่งเป็นสถานที่ใช้ในการจัดไฟต์จะอนุญาตให้แฟนมวยเข้าชมไฟต์นี้ได้ ในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่นั่งทั้งหมด หรือราวๆ สองพันห้าร้อย คนนั่นเอง